ก็ เป็นธรรมดาครับ เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ไม่ว่าคุณประยุทธ์หรือผมก็ต้องเตรียมตัวให้มีความพร้อมในการที่จะลงเลือกตั้งให้พี่น้องประชาชนนะเลือกลงคะแนนให้นะครับไอ้พรรคผมไม่มีปัญหาอะไรหรอกเราพรรคเล็กๆแล้วก็อยู่ในระเบียบวินัยกันและปัญหาก็มันก็ไม่มีนะฮะแต่คุณประยุทธ์ตอนนี้ก็มีปัญหาที่ผมคิดว่าผู้สื่อข่าวคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ ปัญหาพลังประชารัฐซึ่ง ไม่สามารถที่อยู่ต่อไปได้จะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องลวงก็แล้วแต่นะครับแต่ในภาพที่เราเห็นอยู่ก็คือว่าคุณประยุทธ์ต้องไปหาพรรคใหม่ แล้วก็พรรคที่เตรียมไว้ก็คือรวบรวมไทยสร้างชาติแล้วตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของพรรครวมไทยสร้างชาติตลอด นะ มีการดูดสส จากพรรคนู้นพรรคนี้เข้ามา น้องเข้าใจว่าเรื่องดูดสสนี่มันเป็นความเลวร้ายนะครับของการเมืองไทยไปทุจริตมาอะไรต่ออะไรมาแล้วก็มาซื้อสสกันสสก็มุ่งแต่จะเอาผลประโยชน์ได้เงินใครประมูลค่าตัวไปก็ไปอยู่กันอะไรเงี้ยนะเสร็จแล้วเลือกตั้งก็เอากูเก่งได้คะแนนนิยมจากพี่น้องประชาชน มันไม่ใช่นะครับไม่อยากให้พี่น้องประชาชนหรือว่าสื่อเนี่ยครับ ไปหลงไอ้เรื่องเหล่านี้นะฮะพรรคไหนดูดคนนู้นถูกคนนี้มากก็จำไว้เถอะเดี๋ยวเข้ามาก็โกงถ้าเป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติ เสียเงินไปแล้วเนี่ยในการซื้อตัวมาพอลงเลือกตั้งพวกซื้อตัวนี่ก็ต้องไปซื้อประชาชนอีก นะซื้อประชาชนเสร็จแล้วเงินหมดนี่ก็ต้องมาโกง นะงบประมาณโกงอะไรต่ออะไรกันอีก ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันอีกเพราะฉะนั้นก็ก็เตรียมกันไปก็สู้กันไปนะครับแต่ขอให้พี่น้องประชาชนเลือกให้ดีนะครับเราอย่าไปเลือกคนโกงคนเลวเข้ามาทำงานให้พี่น้องประชาชนนะครับประเทศไทยมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับผมก็อายุขนาดนี้แล้วเห็นการเมืองในอดีตถึงปัจจุบันมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับถึงได้เข้ามาไงแต่เข้ามาวันนี้ก็เพราะต้องการมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นตรงคุณประยุทธ์เนี่ยเราก็ดูนะครับ ตัดสินใจเป็นอย่างนี้แล้วคอย คอยไปดู แนวโน้มของคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญวันที่สามสิบพฤศจิกายนเดือนนี้ด้วยมันออกมาแนวไหนจะออกมาแนวที่คุณประยุทธ์ต้องการหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็จะรู้ได้เห็นกันนะครับเพราะอะไรอะไรคุณประยุทธ์ก็ไม่เคยผิดสักทีไง คือถ้ารวมกันได้พรรคมันก็ใหญ่ นะก็สามารถนะเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้าแยกกันมาพรรคมันก็เล็กลงเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก็คงจะแตกกันจริงๆนะนะ นะแล้วพรรคมันเล็กลงเมื่อพรรคมันเล็กลงก็ต่างคนต่างได้มามันไม่ใช่พรรคใหญ่ที่สุดเนี่ยพรรคไหนที่มีจำนวนสสมากที่สุดก็ต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นถึงมีการระดมมากนะซื้อตัวสสกันอะไรเงี้ยนะครับ คุณประยุทธ์นะ จะอยู่พรรคไหนก็ไม่มีใครเอานะผมไม่ได้พูดเองนะก็ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคผมต้องลงพื้นที่ไปช่วยพี่น้องประชาชนหาเสียงทั้งประเทศเลยนะผมถามว่าคุณประยุทธ์ไหมไม่มีใครเอาจะมีแต่เวลาคุณประยุทธ์ไปตรงไหนก็จะมีป้ายมาชูชู รักประยุทธ์เชียร์ประยุทธ์เป็นนายกต่อไปนะอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับไม่มีทางหรอกพูดตรงๆในครั้งก่อนยังมีอำนาจรัฐยึดอำนาจมาเอาทหงทหารมาร่วมมือกันทุจริตอะไรต่างๆนะขนาดผมไปลงหาเสียงที่ปราจีนยังเอาทหารมาติดตามอีกจำได้ไหมจนผมด่าไปให้นะอันเนี้ยนะผมว่าก็ได้แค่นี้นะครับสสมันไม่ค่อยมีวินัยเหมือนข้าราชการนะฮะที่ว่าเอ้ยข้าราชการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันยังมีวินัยกัน มาช้ามาสายก็ไม่ได้เวลาประชุมทีต้องพร้อมแล้วถึงจะเชิญประธานมาแต่ว่าในสภาเนี่ยไม่ใช่มาเซ็นชื่อแล้วก็ไปเซ็นชื่อแล้วก็กลับไม่ได้สนใจ นั้นมันก็มีปัญหาแล้วก็ตัวประธานเองก็ไม่มีอำนาจเพราะไม่ใช่ผู้บัญชาก็เลยไม่สามารถที่ลงโทษสสได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาแต่ถ้าประธานชวนเข้มแข็งหน่อยนะฮะผมว่าจัดการได้ แต่ท่านก็เป็นนักการเมืองท่านก็ไหว้ของท่านไปนะครับมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะ ผมว่าท่านไม่ได้เข้มแข็งอะไรเลย ตั้งในอดีต แล้วมาจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งการเลือกตั้งครั้งที่แล้วไงประชาธิปัตย์บอกไม่เอาเผด็จการแล้วเวลาเวลาเลือกตั้งเสร็จเป็นไงนี่อย่างน้อยก็แสดงความไม่ได้เข้มแข็งนะครับรักษาประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนและไปร่วมกับเผด็จการหวังที่จะเอาตำแหน่งแล้วก็ได้ตำแหน่งกันไปแล้วมันจะเข้มกล้าเข้มแข็งเหรอไม่กล้าหรอกนะครับเมื่อวานก็ถูกสสจวกในสภานะจนกระทั่งปิดประชุม เพราะจะจะวินิจฉัยไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งมันลงมติไปแล้วไงฝ่ายรัฐบาลแพ้ไปแล้วนะก็มาอ้างว่าหลงผิดจะนับคะแนนใหม่อย่างนี้ก็มีด้วยเลยนะถ้าไม่ตรงไม่ซื่อตรงแล้วนะฮะมันไม่มีใครก็เชื่อถือหรอก
เมื่อวานนี้ท่านสันทนะเขาบอกว่าท่านเสรีอะค่ะไม่อนุญาตให้เขาเข้าพบหลังจากที่คุณชูวิทย์มายื่นเอกสารแล้วก็อยากจะชี้แจง
แม้ไอ้บ้านี่มัน พูดปากใจไม่ตรงกันเลยนะ ไม่เคยติดต่อผมมาเลยนะว่าจะไม่ยื่นร้องเรียนใครมีแต่คุณชูวิทย์ติดต่อมาแล้วผมก็รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะฮะถ้าชูวิทย์มาสันทนะมาเดี๋ยวมันต้องปะทะกันผมก็เลยประสานตำรวจสภาไว้ล่วงหน้าให้มาดูแลความสงบเรียบร้อยในสภานี้แล้วก็ประสานผู้กำกับโรงพักบางโพเนี่ยนั่นมารออยู่ข้างหน้าหมดถ้าหากใครทำผิดกฎหมายก็ให้ตำรวจสภาจับกุม นะฮะได้เลยแล้วก็ส่งตำรวจบางโพไปดำเนินคดี เมื่อวานก็ยังเห็นอยู่ก็เกิดเป็นปะทะกันใช่ไหมฮะ ดีที่มีตำรวจสภาคอยดูแลอยู่ถ้าไม่ดูแลก็มีเรื่องมีปัญหาแน่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่บอกว่าจะมามอบกับผมแล้วผมไม่รับมันไม่ใช่หรอกนะครับเหมือนกับ เขาไปแถลงกับผู้สื่อข่าวว่าผมเชิญก็ไปที่ที่พรรคอ่ะแต่ก็พูดไม่หมดหรอกผมเชิญไปที่พรรคก็ผมต้องการรู้ว่าบ่อนการพนันในประเทศไทยมันมีแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะเขารู้ดีนี่ผมต้องการเอาความจริงจากเขาเพราะว่าผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์ไงที่คุณประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ว่าร้อยนายกก็ไม่สามารถปราบบ่อนได้ ไม่สามารถปราบปรามยาเสพติดได้ ก็ผมยังเคยทำมาแล้ว ตรงเนี้ยที่ผมเชิญเข้ามาผมต้องการเอาความ จริงจากเขาไปทำงานนะไม่ได้เขาเป็นคนดีแล้วผมเชิญมาหรอกนะครับ
พร้อมอยากจะชี้แจงเรื่องที่คุณชูวิทย์ร้องเรียนเขานี่ก็คือต้องเกี่ยวกับการดำเนินคดี
อ๋อเดี๋ยวผมดูว่าจำเป็นไหมนะครับเพราะถ้าพยานหลักฐานคุณชีวิตครบแล้วนะฮะผมก็จะว่าไปตามกฎหมายนะครับนะเพราะเรารู้อยู่นี้ว่าใครเป็นใครนะครับ